สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับสามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับ พี่น้องอสมมีสามข้อห้ามเกี่ยวกับการเลือกตั้ง อบต.ที่กำลังจะมีขึ้นไวๆนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ วันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ห้าวันหนึ่งถึงห้าธันวาคมนี่ เขาเปิดรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบต.และเป็นนายกอบต.นะครับแล้วก็วันเลือกตั้งสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้า ส่วนในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็มีการเลื่อน วันรับสมัครสมาชิกอบต.วันรับสมัครผู้ที่จะลงสมัครเป็นนายกอบต.เนี่ยสมัครได้ในช่วง แปดถึงสิบสองธันวาคมหกแปดแล้วก็ วันสมัครวันเลือกตั้งก็คือวันเดียวกันสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ ทีนี้อสมอสมเนี่ยมีสิทธิ์ลงสมัคร รับการเลือกตั้งด้วยนะครับถ้ามีคุณสมบัติตามกกต.กำหนด ก็มีสิทธิ์ลงสมัคร ทีนี้ถ้าลงสมัครแล้วเกิดได้รับการเลือกตั้งนะครับ ตอนนี้กฎหมายพรบอสมยังไม่ออก ยังไม่มีผลประกาศใช้ก็อสมยังใช้ระเบียบเดิมอยู่เพราะนั้นอสมถ้าชนะการเลือกตั้ง ก็สามารถเป็นได้ทั้งสองตำแหน่งก็คือเป็นทั้งอสมและเป็นทั้งสมาชิกอบต.ก็ได้ หรือเป็นทั้งอสมหรือเป็นทั้งนายกอบต.ก็ได้ถ้าได้รับการเลือกตั้งและชนะการเลือกตั้งนะครับเนื่องจากกฎหมายพรบอสม พระราชบัญญัติอสมยังอยู่ในสภายังไม่มีผลบังคับใช้ขณะนี้ก็ว่ากันตามระเบียบเดิมไปก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้อสม ที่ ไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งนะ คนอื่นๆมีสามข้อห้ามเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกอบตนายกอบตครับ คืออสมเนี่ยมีสิทธิ์ ช่วยผู้สมัครหาเสียงนะครับ เพราะว่าอสมเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการ ฉะนั้นอสมเป็นเพียงอาสาสมัครสาธารณสุข ก็มีสิทธิ์เป็นหัวคะแนนมีสิทธิ์หาเสียงให้ช่วยผู้สมัครได้ แต่ว่ามีข้อห้ามเกี่ยวกับการหาเสียงสามข้อดังนี้ครับ หนึ่งครับ ห้ามใส่ชุดอสม หรือห้ามใส่เสื้อผ้า ที่มีโลโก้ที่มีเครื่องหมายอสม ในขณะทำการหาเสียงช่วยผู้สมัคร ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงช่วยผู้สมัครสอบต.หรือหาเสียงช่วยผู้สมัครนายกอบต.นะครับ ห้าม ใส่ชุดอสมนะครับ อ่าอย่ามองข้ามด้วยนะครับอย่ามองข้ามหมวกอสมก็ห้ามใส่นะครับเสื้อกั๊กอสมอะไรประมาณนี้ก็ห้ามใส่ขณะหาเสียงนะครับ อันนี้ เป็นข้อห้ามนะครับ ให้ใส่ชุดเสื้อผ้าปกติ เหมือนชาวบ้านทั่วไปที่มองดูแล้วไม่ ไม่ได้นำเครื่องหมายของอสมไปเป็น ไปเป็นตัวหาเสียงนะครับ หาเสียงเนี่ยหาเสียงเหมือนชาวบ้านทั่วไปหาเสียงช่วยผู้สมัครนะครับ เอาละครับ ข้อสองครับ ห้าม ห้ามทำการหาเสียงช่วยผู้สมัคร ขณะปฏิบัติหน้าที่อสม อันนี้เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่อสมนี่เป็นการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดคุณแก่พี่น้องประชาชน หากฉวยโอกาสพูดหาเสียงให้กับผู้สมัครด้วยและนายกอบตด้วยทำนองนี้นะครับผู้สมัครสมาชิกอบตและนายกอบตด้วยนี่มันจะทำให้เกิดการเสียเปรียบได้เปรียบกันอย่างมาก เพราะว่าสิ่งที่ทำหน้าที่นั้นมันเป็นหน้าที่สาธารณะเพื่อประโยชน์สู่ของประชาชนอยู่แล้วแต่เอาไปฉวยโอกาส บอก ให้ประชาชนไปกาผู้สมัครรายใดเนี่ยมันมันเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้มันผิดกติกามารยาทนะครับเพราะฉะนั้นขณะปฏิบัติหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเดียว เช่นไปตรวจคัดกรองโน่นนี่นั่นไปแจกชุดตรวจอะไรต่างๆให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ก็แจกไปตรวจคัดกรองโน่นนี่นั่นก็ตรวจไปปฏิบัติหน้าที่อสมก็ทำไป แต่อย่าไปกล่าวถึงเชิญชวนประชาชนมากาเบอร์ใดเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นการทำแล้วเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ นะเพราะฉะนั้นจึงห้าม ห้ามทำการหาเสียงขณะขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วจะไปหาเสียงเวลาไหนล่ะ ไปหาเสียงเวลาไม่ได้ทำหน้าที่อสม วันไหนไม่ได้ทำหน้าที่ก็ไปหาเสียงได้และ ห้ามใส่ชุดห้ามใส่เสื้อผ้าที่มีโลโก้อสม หมวกเสื้อกั๊กอะไรประมาณนี้อ้าวรวมอยู่ในข้อหนึ่งข้อสองอธิบายแล้วนะครับข้อสามอีกห้ามครับ ถ้าพี่น้องอสมท่านใดได้ตัดสินใจ จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครอบตสมาชิกอบตหรือผู้สมัครนายกอบตแล้ว ท่านห้าม ห้ามเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะเพราะว่าท่านจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง คือถ้าใครจะเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สมาชิกอบตหรือนายกอบตนะครับก็ให้ทำหน้าที่เป็นกรรมการไปเพียงอย่างเดียวอย่าไปทำหน้าที่หาเสียงให้ช่วยผู้สมัครด้วยอันนั้นก็เป็นข้อห้ามนะครับส่วนใครที่ จะเป็นผู้ หาเสียงให้สมาชิกอบตรายใดหาเสียงให้นายกอบตรายใดก็ห้ามเป็นกรรมการประจำหน่วยนะอันนี้ก็เป็นข้อห้ามนะครับเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม ในการลงสมัครรับเลือกตั้งของผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกอบตและ นายกอบตนะครับอันนี้ก็คือ สามข้อที่พี่น้องอสมควรรู้ไว้ในช่วงที่มีการรณรงค์หาเสียง เลือกตั้ง สมาชิกอบตและนายกอบตครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ